สวัสดีครับ ECONMAN วันนี้เรามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับวงการรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แน่นอนตอนนี้ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ เราตั้งธงไว้ว่าภายในปี สองพันสามสิบ หรือนับไปอีก หก ปีนับจากนี้ ในปีนั้นเราจะต้องมีรถยนต์ไฟฟ้าจำหน่ายอยู่ในตลาดไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขายรถยนต์ทั้งหมดนะครับ และคาดว่าในปีนั้นจะมีรถยนต์ผลิตออกมาขายในประเทศนะครับ ประมาณสัก สองล้านห้าแสน คัน นั่นหมายความว่าเราจะมีรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายอยู่ในปีนั้นเกือบเกือบ แปดแสน คันกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือเป้าหมายที่ประเทศไทยตั้งธงเอาไว้นะครับ แล้วก็ยังตั้งเป้าหมายไปไกลกว่านั้นอีกว่าภายในปี สองพันสี่สิบ ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าจะมากกว่ายอดขายรถยนต์สันดาปภายในนะครับ ถามว่าวันนี้ประเทศไทยตั้งธงที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นในขณะเดียวกัน เรายังตั้งธงว่าเราจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอาเซียน เราจะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า เรามีปัจจัยอะไรมีองค์ประกอบอะไรที่ทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ ECONMAN จะเล่าให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของค่ายรถยนต์แน่นอนครับ จะเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของอาเซียน ก็ต้องมีค่ายรถยนต์ที่สนใจเข้ามาตั้งฐานการผลิตในบ้านเราใช่ไหมครับ รวมถึงอาจจะมีค่ายรถยนต์ของของคนไทยเองเนี่ยครับก้าวเข้ามาเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่แน่ๆวันนี้มีการเข้าไปมีบริษัทต่างๆนะครับ บริษัทใหญ่บริษัทเล็กเข้าไปขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ เนี่ยหลายค่ายด้วยกันนะครับ เอาค่ายใหญ่ๆที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็น Toyota Nissan Mazda Honda Mitsubishi Audi เอ็ม จี Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่เหล่านี้ ขอ ส่งเสริมการลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าค่ายที่เราไม่คุ้นหูอย่างเช่นว่า ฟอร์มทาคาโน่ สามมิตร สกายเวล ไมนี่ก็จะเป็นผู้เล่นรายใหม่ที่จะเข้ามาเล่นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะครับ หรือแม้กระทั่งบริษัทปตทนะครับ ผู้ผลิตน้ำมัน ผู้จำหน่ายน้ำมันอันดับหนึ่งของเมืองไทยนี่ก็มีทีท่าสนใจที่จะเข้ามาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่นับ กรณีที่เกิดก่อนหน้านี้เมื่อสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือการที่บริษัท Great Wall Motor นะฮะหรือว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยควักเงินมากกว่า สองจุดสอง หมื่นล้านนะฮะเป็นค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีนนะครับ ตั้งโรงงานผลิตในเมืองไทย ด้วยทุน สองจุดสอง หมื่นล้านบาท แน่นอนเขาตั้งธงที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามากถึง แปดหมื่น คันต่อปีนะ เริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป นั่นแสดงให้เห็นว่าการที่ยักษ์ใหญ่จากจีนเนี่ยข้ามห้วยมาลงทุนขนาดนี้แสดงว่าต้องเห็นศักยภาพว่าเมืองไทยเนี่ย เป็นศูนย์กลางการผลิตไฟฟ้าที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนะนอกจากค่ายรถยนต์แล้วเนี่ยอะไรที่สำคัญลงมา แน่นอนก็คือแบตเตอรี่ ถ้าหากว่าเราถ้าหากว่า ค่ายรถยนต์มาผลิตรถยนต์ในเมืองไทย แล้วยังต้องนำเข้าแบตเตอรี่ ซึ่งเขาเรียกว่าแบตเตอรี่ลิเธียม เพื่อใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า ก็คงไม่มีใครสนใจนะ เพราะว่าการนำเข้าแบตเตอรี่เหล่านี้เข้ามาในเมืองไทยนั้นต้องเสียภาษีที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องตั้งราคาขายรถยนต์ไฟฟ้าที่สูง และแน่นอนเมื่อราคาสูง ผู้บริโภคก็ไม่มีกำลังซื้อ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถามว่าการที่ค่ายรถยนต์เข้ามาเพราะอะไร เพราะว่าเราก็มีผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเนี่ยที่สนใจจะเข้ามาตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมในเมืองไทยล่าสุดเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ บริษัทที่ชื่อว่า อี วี Lomo เนี่ยนะครับก็มา จับมือกับ บริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัดมหาชนนะฮะเพื่อที่จะตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมด้วยการลงทุนสูงถึง แปด สามจุดสาม หมื่นล้านบาท สามหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับเขาตั้งธงไว้เลยนะฮะว่าจะผลิตเนี่ยให้ถึง แปดพัน เมกะวัตต์ แปดพัน เมกะวัตต์เยอะขนาดไหนครับ แปดพัน เมกะวัตต์นี้ก็เท่ากับรองรับรถยนต์ไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันเลยนะครับนี่ค่ายเดียวนะครับรองรับรถยนต์ไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันนะครับโดยเขาตั้งธงไว้ว่าจะเริ่มการผลิตปีแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะฮะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของโรงงานที่จะเข้ามาตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมในเมืองไทยนอกเหนือจาก อี วี Lomo แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดหรือว่า อี เอ เนี่ยก็ได้มีการตั้ง โรงงานผลิตรถยนต์โรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วนะครับที่ จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าอยู่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี นั่นเองฮะก็ตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมโดยเริ่มต้นเฟสแรกแล้วนะครับก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่จะผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมออกมา support ตลาด รถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราในขณะเดียวกันเนี่ยก็แน่นอนก็ยังมีกลุ่มปตท.อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มีบริษัท ในเครืออย่าง กลุ่ม จี พี เอส ซี นะนี่ก็จะตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมเช่นเดียวกันนะว่ากันว่าเฉพาะสามค่ายใหญ่เนี่ยนะฮะถ้าตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมออกมาเนี่ย กำลังการผลิตเนี่ย จะมากที่สุดในอาเซียนเลยนะครับหมายถึงกำลังการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมนะมากที่สุดในอาเซียนเลยนะครับน่าสนใจมากนะครับโดยเฉพาะ อี วี Lomo อี วี Lomo ที่ประกาศ ตั้งโรงงานเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี่ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเหมือนกันนะครับนี่ทำให้เรามองว่าตลาดยานยนต์ไฟฟ้าบ้านเรานั้นกำลังจะเบ่งบานแล้วก็ไปได้สวยกันเลยทีเดียวนอกเหนือจากค่ายผลิตรถยนต์แล้วนอกเหนือจากโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วอะไรที่สำคัญแน่นอนครับปั๊มชาร์จ อี วี นะฮะถ้าเรามีรถยนต์มีค่ายผลิตรถยนต์มีแบตเตอรี่แล้วไม่มีที่เติมไม่เหมือนเหมือนกับมีรถยนต์แล้วไม่มีปั๊มน้ำมันเนี่ยแน่นอนหรือว่ามีน้อยมันก็ไม่ดึงดูดความสนใจใช่ไหมฮะแต่วันนี้เรามีผู้ผลิตค่ายใหญ่ๆที่ลงทุนผลิตปั๊มชาร์จ อี วี ไปแล้วหลายค่ายนะครับค่ายหนึ่งก็คือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า อี เอ นั่นเองครับที่ตอนนี้ตั้งหลักไว้ที่ปีแรกนี่ก็ระดับหลักพันหลักพันแห่งเลยนะฮะสำหรับจุด ชาร์จ อี วี ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าและที่น่าสนใจอย่างมากก็คือ อี เอ เนี่ยครับเพิ่งไปจับมือกับ Discount Store Big C นะฮะก็เพื่อที่จะตั้ง จุดจุดปั๊มจุดจุดชาร์จ อี วี นะในในในห้างบิ๊กซีนะซึ่งตอนนี้สาขาแรกเปิดแล้วนะครับที่ลาดพร้าวซอยสองนะแล้วก็ก็ตั้งธงว่าจะขยายไป ตั้งในบิ๊กซี ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเมื่อท่านเข้าไปในบิ๊กซีไปช้อปปิ้งไปทานอาหารไปหาซื้อสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นท่านก็จอดรถแล้วก็ชาร์จเอาไว้ได้เลยจะชาร์จสิบห้านาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงก็อยู่ที่ท่านจะเลือก โปรแกรมตรงนั้นนะฮะนอกจากค่าย อี เอ แล้วค่ายอะไรครับแน่นอนปตท.ก็ ตั้งธงไว้แล้วว่าจะขยายปั๊ม อี วี นี่ไปกับปั๊มปตท.นะเริ่มต้น ไปแล้วประมาณสามสิบสาขานะปีนี้ตั้งธงไว้ที่หนึ่งร้อยสาขาปีหน้าตั้งธงไว้ที่สามร้อยสาขาแล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะนี่ก็คือสองค่ายที่มีแผนที่จะตั้ง ปั๊มชาร์จ อี วี นะและยังมีอีกหลายค่ายนะที่สนใจจะเข้ามาตั้งปั๊มชาร์จ อี วี นะครับ แน่นอนหลายคนมองว่าแค่สามจุดนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยน่าสนใจในการที่จะก้าวขึ้นไปเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแต่ยังไม่ใช่ครับที่สำคัญมากไม่แพ้กันเลยก็คือบุคลากรนะฮะถ้าเรามีทุกอย่างแล้วเราไม่มีบุคลากรที่จะ <coughs> ออกมา support อุตสาหกรรมนี้แน่นอนนักลงทุนก็ไม่สนใจ การพัฒนาบุคลากรที่น่าสนใจในพื้นที่หนึ่งที่ผมอยากจะยกตัวมาเป็นตัวอย่างก็คือในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี นะฮะ <coughs> ซึ่งวันนี้เขามีคณะทำงานอยู่คณะทำงานหนึ่งชื่อว่าคณะทำงานพัฒนาบุคลากรและการศึกษาในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี เอช ดี ซี นะฮะซึ่งคณะทำงานคณะนี้วันนี้ได้จัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งชื่อว่าคณะทำงานอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะฮะในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองซึ่งก็ได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญในวงการต่างๆที่เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็จับมือกับมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยอาชีวะในพื้นที่เนี่ยเพื่อผลิตบุคลากรทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งวันนี้เขาสามารถ รวบรวมสถาบันการศึกษาได้ถึงเจ็ดแห่งนะฮะในพื้นที่ อี อี ซี เพื่อที่จะผลิตบุคลากรเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าออกมาป้อนให้กับตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะครับทั้งในการเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าก็ดี ในการซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าก็ดีนะฮะในอนาคตแน่นอนปั๊มที่ ขอโทษครับในอนาคต อู่ซ่อมรถยานยนต์ไฟฟ้าก็ต้องเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีบุคลากรเหล่านี้ออกมารองรับแน่นอนตอนนี้ถ้าหากเรามองไปถึงจิ๊กซอว์ทั้งสี่ตัวที่เรากล่าวมานี้เราก็จะเห็นว่ามีความสอดรับกันพอเพียงพอที่จะนำพาประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่ศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอาเซียนแต่จะเป็นได้จริงหรือไม่เวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเขาก็คงไม่ยอมให้เราก้าวขึ้นไปเป็นศูนย์กลางง่ายๆศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าง่ายๆแน่นอนอย่างอินโดนีเซียเนี่ยตอนนี้ก็หมายมั่นปั้นมือที่พยายามที่จะดึงเทสลาผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่เข้าไปปักหลักตั้งฐานการผลิตในประเทศของตัวเองแต่แน่นอนตอนนี้เทสลาก็ยัง เลือกว่าจะจิ้มลงตรงไหนดีจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนามหรือแม้กระทั่งไทยนะครับวันหนึ่งเราก็จะ ก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆการเกิดขึ้นของยานยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยก็จะทำให้เราเป็นประเทศหนึ่งที่ แสดงให้เห็นถึงการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดต่อสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันเราก้าวไปสู่การ ผลิตรถยนต์ใหม่ๆเพื่อรองรับโลกแห่งอนาคตและนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ ECONMAN นำมาฝากกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ